สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอมนูญเตือนไรโนไวรัสระบาดวินิจฉัยยากค่าตรวจแพงไม่มียาต้านต้องให้ตามอาการเมื่อวันที่ 4 มกราคมนายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์หัวหน้าหน่วยโรคระบบทางเดินหายใจหัวหน้าห้อง ICU โรงพยาบาลวิชัยยุทธโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสไรโนไวรัสทั้งเด็กและผู้ใหญ่พบบ่อยเป็นอันดับต้นๆของไวรัสทางเดินหายใจรองจากไวรัสโควิดและไข้หวัดใหญ่การวินิจฉัยยังยากต้องใช้การตรวจแบบรหัสพันธุกรรมเสียค่าใช้จ่ายในการตรวจสูงยังไม่สามารถตรวจได้ในราคาถูกโดยใช้ชุดตรวจที่ให้ผลเร็วปกติถ้าสงสัยไรโนไวรัสเราจะไม่ส่งตรวจเพราะเมื่อทราบแล้วก็ไม่มียาต้านไวรัสให้ยาตามอาการไม่ต้องกินยาปฏิชีวนะไม่มีวัคซีนป้องกันไรโนไวรัสเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดโรคหวัดเดิมเรารู้จักไรโนไวรัส A และ B เป็นไวรัสที่ไม่ทนความร้อนจึงชอบอยู่ที่จมูกเพราะจมูกมีอุณหภูมิต่ำกว่าหลอดลมหรือปอดอาการจึงมีแต่น้ำมูกไหลเจ็บคอในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาพบไรโนไวรัส C ตัวใหม่เป็นไวรัสที่ปรับตัวทนความร้อนได้ดีจึงลงหลอดลมหรือปอดทำให้เกิดหลอดลมหรือปอดอักเสบได้อาการจะคล้ายกับ RSV และนิวโมไวรัสมากแยกกันได้ยากผู้ป่วยหญิงอายุ 34 ปีวันที่ 21 ธันวาคม 2566 เป็นหวัดน้ำมูกใสๆเจ็บคอ 1 วันไม่ไอไม่เหนื่อยไม่มีไข้ตรวจร่างกายปกติคนไข้ขอตรวจรหัสพันธุกรรม 22 สายพันธุ์พบไรโนไวรัสให้ยารักษาตามอาการดีขึ้นเองใน 1 สัปดาห์เหลือแต่น้ำมูกเล็กน้อย 2 วันหลังจากที่ผู้ป่วยมีอาการวันที่ 23 ธันวาคม 2566 สามีผู้ป่วยอายุ 36 ปีมีน้ำมูกแสบจมูกเจ็บคอไม่มีไข้ไม่เหนื่อยตรวจร่างกายปกติคนไข้ขอตรวจรหัสพันธุกรรม 22 สายพันธุ์พบไรโนไวรัสเหมือนกันให้การรักษาตามอาการไม่ต้องกินยาปฏิชีวนะดีขึ้นเองใน 1 สัปดาห์เหลือแต่น้ำมูกเล็กน้อยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ